เปิดแผ่นโซลาร์เซลล์อย่างเป็นทางการของ MadamPam ค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดอย่างรุ่งเรืองค่ะ
ดู
และเมื่อ MadamPam ต้องจ่ายค่าไฟเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท หน้าบ้านจะต้องมีฮวงจุ้ยที่ดีก็คือปลาคาร์ฟอยู่ไม่เจ็บอยู่ไม่จนอยู่และอิ่มอาคาโลกินค่ะ ทำยังก็ไม่เคยเห็นปลา และตู้ปลาทอดของเรานะคะโอ้ยมันเลิศค่ะ ใช้อะไรคะโซลาร์เซลล์ค่ะ เพราะคนเลี้ยงปลามักจะกลัวเนี่ย ออกซิเจนไม่พอ ไฟดับปลาตุยดิฉันไม่กลัวค่ะ กี่ตู้กี่ตู้ก็เอาอยู่ด้วยแบรนดี้ค่ะ
ปัญญาอ่อนมาก
MadamPam นะคะ ใช้แอร์ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
พอพอ
จ้างมาตบมือไม่มีอะไรทำนั่งนิ่งๆอยู่สองวันแล้วสองตัวค่ะ สำหรับห้องนอนของเราเราก็ใช้แอร์ตัวใหญ่อีกแล้วค่ะ MadamPam กลัวผัวตุยค่ะระหว่างนอนถ้าเกิดไฟดับขึ้นมาเครื่องออกซิเจนไม่มีขึ้นมาอุดจมูกหายใจไม่ออกตุยเย่ค่ะ เย
ผัวเธอทีมงานดีใจ
้ เขาดีใจค่ะไปเด็กๆไม่ต้องเข้ามาลูกไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาอ่ะเดี๋ยวมดอี แมวตัวนี้นะคะเป็นแมวนำโชคของ MadamPam ค่ะแมวดำค่ะหลายคนบอกว่าแมวดำไม่ดีค่ะแต่ทุกทีที่น้องโกโก้กระโดดข้าม MadamPam MadamPam ตื่นเลยค่ะถังอันนี้นะคะไม่ได้ถังขยะเปียกหรือขยะแห้งแต่อย่างใดแต่เป็นถังสำหรับคุณวิทย์ออกกำลังกายแล้วมาแช่ตัวเพื่อให้กล้ามเนื้อยืดหดและแข็งค่ะแต่ตอนนี้ยังเป็นปีโป้อยู่เลยนะคะแล้วซึ่งเราต้องใช้เครื่องทำความเย็นด้วยดังนั้นโซลาร์เซลล์ถึงตอบผลค่ะ เรามาอยู่ที่ชั้นสามค่ะห้องควบคุมการผลิตไฟฟ้าค่ะ ภูมิอกภูมิใจกันมากแต่ละคนเสร็จสักทีนะคะซึ่งเวลาทำการของเราเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยห้าวันรวมขนของแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแน่ใจได้เลยค่ะไม่ได้ทำเองทีมงานเขาจัดให้และทำให้ค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็คือที่กักเก็บไฟฟ้ากี่มิลลิแอมนะคะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของ Landy สิบห้า กิโลวัตต์ ความจุ สามร้อย แอมป์เลยครับ
บ้านของเราเนี่ยสองหลังก็ต้องติดเป็นสองตู้รวมถึงแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมีสี่สิบแผงตอนนี้เนี่ยใช้โซลาร์เซลล์แล้วทั้งหลังไม่มีปัญหาอะไรไม่มีไฟกระตุกไม่ได้ใช้ไฟของการไฟฟ้าซึ่งหมายความว่าค่าใช้จ่ายของ MadamPam เท่ากับ ค่ะ
ศูนย์บาท
อ๋อศูนย์บาทและนี่คือระบบที่จะใช้ควบคุมโดยโทรศัพท์ด้วย iPhone รุ่นเก่าหน้าจอแตกขายต่อไม่ได้ราคาตกชิบหายมีกี่กิโลวัตต์กี่กิโลแอมก็ช่างหัวแม่งมันค่ะอธิบายให้พี่หน่อยค่ะพี่ไม่ได้เข้าใจค่ะ
อ่ะโอเคแอปพลิเคชันสามารถดูได้แบบ real time เลย บ้านเราใช้ไฟ load อยู่เท่าไหร่ แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วย ตอนนี้เนี่ย MadamPam ใช้ไฟฟรีจากโซลาร์เซลล์อยู่ครับผม อ่า
อันนี้ happy มากค่ะ เพราะค่าไฟเท่ากับ ค่ะ <laughs> อ๋อศูนย์ค่ะ
อาที่อย่างนี้ไม่ตบมือกัน ไอ้ต้องผัวตบมือกันใหญ่
ไฟของเราเนี่ยการเปิดแอร์ของเราทั้งวันเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เมื่อเราพบกับแรนดี้
ติดต่อเข้ามาได้เลย อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติม อยากให้ไปดูหน้างานตรงไหนนะครับผมนะของเราฟรีไม่มีค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายก่อนลูกค้าจะติดตั้งกับเรานะหมดปัญหาตรงนี้ไปได้เลย ถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ติดแผงโซลาร์เซลล์วันนี้เนี่ยคุยกันเองปรึกษากันเองสองคนผัวเมียก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปรึกษาทางแรนดี้นะคะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน